วิธีสมัคร ไลน์ นะคะ ไปที่ Play Store ค่ะ ไปโหลดแอปกัน แล้วก็พิมพ์ว่า ไลน์ นะคะ แล้วก็เลือกค่ะ แอป ไลน์ นะคะ โทรฟรีส่งข้อความ แล้วก็ตอบคลิกยอมรับ แล้วก็ทำการทำต่อนะคะ โดยโทรศัพท์ แล้วก็ใส่หมายเลขโทรศัพท์ของคุณไปนะคะ แล้วจากนั้นก็จะได้เลขสี่หลักยืนยันนะคะ แล้วก็ข้อตกลง ก็เห็นด้วยนะคะ เลือกเห็นด้วย แล้วก็เลือกตกลงอนุญาตเพิ่มเพื่อนอัตโนมัติให้คนอื่นเพิ่มเราได้นะคะ จากนั้นก็โหลดข้อ เขาก็โหลดข้อมูลนะคะ รอจนกว่าครบ แล้วก็ลงทะเบียนก็ใส่ชื่อ ใส่รูปภาพนะคะ ตามภาพเลยค่ะ เนี่ยใส่รูปภาพ ใส่ชื่อของตัวเองนะคะ มีวิธีเพิ่มเพื่อนค่ะ เพิ่มเพื่อนกัน ก็ไปที่ตั้งค่านะคะ แล้วก็เพิ่มเพื่อนด้วย ไอ ดี นะคะ แล้วก็ใส่ ไอ ดี เพื่อนไป แล้วก็ค้นหาค่ะ เพื่อนที่เราต้องการก็จะขึ้นมานะคะ อันนี้ก็เลือกตั้งค่า เพื่อจะตั้ง ไอ ดี ของตัวเองนะคะ ก็ไปตั้งค่า แล้วก็โปรไฟล์ส่วนตัว แล้วก็เลือก ไอ ดี ของผู้ใช้ แล้วก็ตั้ง ไอ ดี ของเรานะคะ เสร็จขั้นตอนนะคะในการสมัครไลน์